สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่363นะครับมีพระสวยๆ20รายการกับรายการพิเศษ2รายการนะครับรวมเป็น22รายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ ปึ้งเข้าไปไลน์ชื่อหมูนะครับ แอดไลน์กันไว้นะครับเพราะว่าวันที่14กุมภาพันธ์วันแห่งความรักผมแจกพระฟรีทั้ง2 EP เลยนะครับรอบตี 4กับรอบบ่าย 2นะครับ ฟรีค่าจัดส่งฟรีทุกสิ่งทุกอย่างรอรับพระอย่างเดียวนะครับ ท่านคนดูคนชอบแล้วก็ปิดไปนะครับปิดซ้ำกันไม่ได้นะครับคนไหนปิดก่อนคนนั้นได้ก่อนนะครับแต่แจกทั้งหมดนะครับ2 EP ก็44รายการนะครับแอดไลน์เบอร์โทรไว้นะผมจะได้ ส่งให้ทุกท่านที่ปิดเลย ปิดฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมได้มาทำไลฟ์ได้ขอบคุณมาก เริ่มรายการที่1ของ EP ที่363เลยนะครับ ตอนนี้เริ่มคล่องแล้วนะครับนี่เป็นไง ปากเก่งเข้าไปอีกนี่ รายการที่1เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะมีอยู่2หลวงพ่อนะหลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อโชติวัตโนนะครับถ้าเป็นพิมพ์นี้นะ ถ้าตามความรู้ผมนะพระนี่ผมหาเอง ซื้อเองขายเองนะครับไม่ได้เอาของใครมานะ รายการที่2ก็สมเด็จนะครับ ซื้อเองหาเองขายเองนะครับ ตามบ้านบ้างตามร้านพระบ้างพูดกันตามความจริงนะครับก็คือว่าเจอตรงไหนที่มีพระก็เอามาขายพอจะมีกำไร เป็นค่ายาค่าข้าวบ้างก็เอานะครับในการที่3ก็นี่สมเด็จเหมือนกันนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับด้านหลังเขียนคำว่าแพรพันนะ อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับรายการที่4นะครับ <coughs> ทานโทษนะครับรายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เนื้อค่อนข้างหยาบนิดนึงครับรายการที่5นะนี่ รายการที่6มาเป็นรูปหล่อบ้างนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หล่อตัดช่อนะครับตะไบก้นแล้วก็ตัดช่อนะครับนี่ รายการที่6รายการที่7เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับรายการที่7นะครับรายการที่7ด้านหน้ามีรอย ลานนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้แยกออกจากกันนะรายการที่7นะครับ สโลแกนซุ้มกอก็มีกูไม่จนเลยนะเดี๋ยวก็ต้องทำกินด้วยนะ รายการที่8ก็นี่ เป็นพระนางกำแพงนะครับ เป็นพระนางกำแพงนดินนะครับ จะเบลอๆนิดนึง มือซ้ายผมจะมีปัญหานิดนึงนะนี่เอาอย่างนี้กัน นี่นะครับรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณนะครับนั่งยองๆนะครับเนื้อโลหะนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ เขาเคยตั้งหน้ารถไว้นะครับเจ้าของนี่นะครับแกะออกมาเลย พ่อคูณนั่งยองนะครับ รายการที่10เป็นหนุมานนะครับ เป็นลิงจับหลักดีกว่าไม่ใช่หนุมานลิงจับหลักเป็นเนื้อผงนะครับ ก้นมีรูเสียบเป็นเนื้อออกผงผสมใบลานนะครับเนื้อสีดำๆนะรายการที่10นะครับนี่ รายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นผ้ายอดธงนะครับ เนื้อชินนะครับขึ้นไขเลยนะครับเนี่ย เป็นยอดธงนะครับเนื้อชินนะครับเนื้อชินนะครับ รายการที่11รายการที่12เป็นพระปิดตาเก่านะครับออกคุกลักนะครับผมไม่ทราบที่ไหนนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับเป็นคุกลักนะครับคุกลักแน่นอนเลย แต่ไม่ทราบที่นะครับรายการที่12รายการที่13ก็เป็นพระปิดตานะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ รายการที่13เป็นเนื้อผงนะครับ รายการที่13นะครับพระปิดตาเนื้อผงนะครับ รายการที่14ก็เป็นพระปิดตานะครับ ปิดนาเนื้อผงใบลานนะครับอันนี้นะลงทองนิดๆนะเจ้าของเขาแปะทองไว้นิดๆนะ นี่นะครับรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระกุนะครับ แต่สภาพมีการแหว่งเดิมจากกุนะครับเนี่ยเป็นพระกุนะครับ คาดว่าเดาว่าผมว่าเป็นสุโขทัยนะครับรายการที่15นะครับเนี่ย เป็นจังหวัดไหนนี่ผมไม่รู้แน่นะ เป็นพระกุแน่นอน15มีแหว่งนะครับรายการที่16เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านล่างมีเส้นเกศานะครับ ด้านหลังมี ตะไบนะครับแล้วก็ หลังยัน5นะครับหลังยัน5รายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นพระปิดตานะครับองค์เล็กนะครับ องค์ค่อนข้างเล็กเป็นเนื้อผงนะครับผมไม่ทราบที่ไหนนะครับรายการที่17นะครับนี่ รายการที่18เป็นพระพิมพ์มีซุ้มนะครับ มีซุ้มเปลวเพลิงเป็นเนื้อผงนะครับด้านหลังมียันแบบนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นพระขุนแผนนะครับอยู่ในกรอบพลาสติกเลี่ยมวินเทจนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับนี่ รายการที่20เป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแขกนะครับ หลวงพ่อแขกนะครับนี่ ด้านหลังมียันนะครับ24กว่านะครับ2495นะหลวงพ่อแขกนะครับ เป็นเหรียญตะกั่วหลวงพ่อแขกนะครับ2495นะครับครบ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่21เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยวัดท่าควายของสิงห์บุรีนะครับอันนี้พิเศษตรงที่ว่ามี2หน้านะครับ เป็นปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับเนื้อใบลานนะครับ2หน้านะครับ อันนี้เป็น ค่อนข้างจะหายากนะ2หน้า อันนี้เอา300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับหลวงพ่อเชยวัดท่าควายสิงห์บุรีนะครับรายการที่21นะครับ แล้วก็รายการพิเศษอีกรายการหนึ่งเป็นรายการที่22นะครับ เป็นพระขนาด ตั้งบูชานะครับ เป็นพิมพ์ป่าเลไลนะครับลงสีลงทองลงชาตินะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าในความเป็นจริงก็คือเสาชิงช้านะครับอยู่ในยุครัตนะตอนปลายเนาะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ3นิ้วนะครับ ด้านหน้าก็ อย่างนี้นะครับ มีลิงมีช้างนะครับ เขาเรียกพิมพ์ป่าเลไลเนาะ นี่นะครับ เป็นขนาดบูชานะครับ สูงประมาณ 2 นิ้วกว่าๆนะครับ นี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ นี่นะครับ ความสูง เกือบ3 นิ้วนะครับ เกือบ3 นิ้วนะครับ ความสูงนะครับ ระหว่างช้างถึง ลิงนะครับ ก็อยู่ประมาณ 1 นิ้วนะครับ เป็นขนาดตั้งบูชาหน้ารถได้ หิ้งพระได้นะครับ แต่ผมดูว่าเป็นเนื้อชินนะเนื้อชินตะกั่วลงสีลงทองลงชาตินะครับ อันนี้ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ 22 รายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรกันไว้นะครับวันที่ 14 ผมแจกทั้ง 2 EP เลยนะครับ แจกฟรีส่งฟรีนะครับ ขอบพระคุณมากครับ